รีวิวระบายสีภาพตามตัวเลขใช้ฝึกสมาธิความอดทน อันนี้นะคะเราเห็นโฆษณาใน TikTok นะ เราก็เลยซื้อมาเลย เราอยากลองระบายดูนะ ภาพที่เราเลือกมาก็คือเป็นแบบสถานีขึ้นรถไฟสายโรแมนติกนะคะ ซึ่งภาพที่เราเลือกเนี่ยก็จะมีรูปซากุระแล้วก็มีรถไฟนะ เราเคยไปสถานีนี้แล้วจริงๆ เราก็เลยอยากจะลองวาดดูเพื่อนึกถึงความหลังที่เราไปที่นั่นแล้วมันสวยมากเลย สิ่งที่มีมาให้ก็คือพู่กันนะคะ แล้วเราก็ใช้พู่กันเนี่ยเริ่มระบาย เขาจะมีสีตามตัวเลขเลยนะ แล้วก็จะให้เราระบายไปเรื่อยๆนะคะ เรากะไว้ว่าภาพนี้เนี่ยเราต้องทำให้เสร็จให้ได้ เราคิดว่าน่าจะประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ถ้าเราขยันแล้วก็ระบายมันหรือมีเวลามากขึ้น ผ่านไป 4 เดือนนะคะ ภาพเสร็จแล้วค่ะ สิ่งที่เราซื้อเพิ่มนะคะ ก็คือพู่กัน แล้วเวลาระบายต้องจุ่มน้ำเยอะๆนะ ใครที่ชอบทำงานศิลปะนะคะ หรืออยากฝึกสมาธิ เราแปะลิงก์ที่ซื้อไว้ด้านล่างเลยนะคะ